สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาแนะนำซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นภาคสองนะ ก็คือเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานศึกเพลิงวิญญาณ ภาคแรกนะคะ เสี่ยวจ้านรับบทเป็นถังซานนะคะ ส่วนภาคนี้โจอี้หรานรับบทเป็นถังซานค่ะ หล่อทั้งสองภาคเลยนะ เรื่องนี้นะคะเขาพูดถึงดินแดนโต้หลัว ในดินแดนนี้นะมันจะมีอยู่สองแคว้น ก็คือซิงหลัวกับเทียนโต และผู้คนมากมายเนี่ยก็เกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธแต่ว่าจะต้องถูกปลุกวิญญาณก่อน ถึงจะมีวิญญาณยุทธได้ แล้วก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนได้เป็นวิญญาจารย์ และถ้าอยากได้พลังเพิ่มนะ ก็ต้องไปล่าสัตว์วิญญาณ เพื่อเอาไปเพิ่มวงแหวนให้กับตัวเอง มีวงแหวนเยอะๆนะ ก็จะมีพลังเยอะ ทั้งสองเมืองนี้นะ ก็มีโรงเรียนอยู่เจ็ดแห่ง และสำนักห้าวเทียนเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของทั้งเจ็ดโรงเรียนนะ แต่มันจะมีอยู่โรงเรียนหนึ่งชื่อสำนักวิญญาณยุทธ โรงเรียนนี้นี่จะแบบว่าสาย dark นะ เป็นโรงเรียนที่นิสัยไม่ดีแหละ พ่อพระเอกเนี่ยก็เคยบอกพระเอกว่าเรียนที่ไหนก็ได้ ยกเว้นที่สำนักวิญญาณยุทธ และพ่อเขาก็แนะนำให้ไปเป็นศิษย์ของวี่เสี่ยวกัง โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แล้วได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆอีกหกคน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโรงเรียนนี้มีกี่คน แต่เห็นแค่มีเจ็ดคนแค่นี้แหละ เขาก็จะตั้งชื่อทีมของเขาว่าเจ็ดประหลาดแห่งซื่อไหลเคอร์ และเขาก็จะมีการแข่งขันประลองวิญญาณยุทธระดับสูงนะ ซึ่งทีมพระเอกเนี่ยก็สามารถได้แข่งขันจนมาสู่รอบชิงชนะเลิศ ปรากฏว่ามาเจอกับโรงเรียนวิญญาณยุทธนี่แหละ และฝั่งวิญญาณยุทธนะ เขาจะมีพลังที่เหนือกว่าทีมพระเอกอยู่ประมาณ สิบ อันดับเลยนะ อย่างของฝั่งพระเอกเนี่ยทุกคนจะอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ประมาณนี้นะ แต่ถ้าฝั่งของวิญญาณยุทธนะจะ ห้าสิบ ขึ้นทั้งนั้นเลย แต่ทางฝั่งพระเอกที่มีระดับวิญญาณต่ำกว่า ก็ชนะได้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาใช้สมองมีสติ แล้วก็วางแผนมาเป็นอย่างดี ทั้งสองเรียนเนี่ยนะต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลย จนทั้งสองฝ่ายเนี่ยพลังวิญญาณหมด เลยมาใช้การต่อสู้แบบหมัดมวยกัน ต่อยตีกันไปได้สักพักเนาะทางฝั่งคุณครูของโรงเรียนพระเอกนะก็บอกว่าองค์สังฆราชพิษที่ลูกศิษย์ของท่านโดนนี้มีแค่ถังซานคนเดียวนะจ๊ะที่มียาถอน สังฆราชคนสวยก็เลยต้องบอกว่าสำนักวิญญาณยุทธของเราแพ้แล้ว แล้วก็ได้มอบรางวัลให้กับฝั่งซื่อไหลเคอร์ไป แล้วของรางวัลนะก็เป็นกะโหลกวิญญาณที่หายากมากใครๆก็ต้องการเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูดซับกะโหลกวิญญาณในนี้แล้วนะ พลังก็จะเพิ่มขึ้นพอแจกของรางวัลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังฆราชคนสวยของเราก็ได้สั่งให้ทหารเนี่ยจับตัวเสี่ยวอู่มา เพราะเสี่ยวอู่ไม่ใช่มนุษย์ นางเป็นสัตว์วิญญาณแสนปี แต่เพื่อนๆทุกคนของเสี่ยวอู่นะ ก็ร่วมกันปกป้องนาง รวมถึงคุณครูทั้งหลายแหล่ด้วย แต่รวมกันทั้งหมดแล้วก็ยังสู้สังฆราชไม่ได้อยู่ดีนะ วงแหวนของสังฆราชนี่ใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าของพ่อพระเอกวงแหวนใหญ่กว่าอีก จนเกือบจะไม่ไหวแล้ว พ่อพระเอกก็เดินลงมาจากสวรรค์เลย บอกใครทำลูกข้าพร้อมงัดค้อนมาทุบสังฆราชไปสองที สังฆราชแพ้นะจ๊ะ ก็เลยจะต้องเดินจากไป แล้วก็ปล่อยเสี่ยวอู่ไป ส่วนเด็กๆทุกคน คุณครูบอกว่าจะต้องแยกย้ายแล้วนะ อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยจะไม่ปลอดภัย เมื่อชนะการประลองแล้วก็ถือว่าฝึกสำเร็จแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตเถอะ ส่วนถังซานกับเซียวอู่นะก็ไปกับพ่อพระเอกนี่แหละ พ่อพระเอกก็บอกว่าเซียวอู่เจ้าอ่ะกลับไปฝึกฝนในป่าของเจ้าก่อนเถอะ ถ้าเจ้าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ เจ้าจะต้องฝึกให้ถึงระดับขั้น หกสิบ รอให้ถังซานแข็งแกร่งกว่านี้ แล้วพวกเจ้าสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน ปกป้องซึ่งกันและกันได้ เสี่ยวอู่นางก็เป็นเด็กรู้ความอะเนาะ ก็เลยจำใจกลับไปที่ป่าไปฝึกฝนต่อ ส่วนพระเอกที่ฟื้นขึ้นมาเนาะก็ไม่เจอเสี่ยวอู่ ใจก็อยากจะไปหานางเอกอย่างเดียวเลย พ่อก็เลยพูดให้พระเอกเข้าใจนะ ว่าเจ้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นถึงจะปกป้องนางได้ ระดับ สี่สิบ กว่าเท่านี้จะไปปกป้องคนที่เจ้ารักได้ยังไง พระเอกก็เลยเริ่มต้นฝึกฝนอย่างหนัก ระหว่างนั้นสังฆราชคนสวยนะก็ได้จับวิญญาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมาสูบเลือดสูบเนื้อสูบพลัง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถฝึกพลังมารได้ดีขึ้น และยังไม่พอนะนางก็ยังสั่งคนเนี่ยให้ไปตามจับนางเอกอีกด้วย เพราะนางเอกเป็นสัตว์วิญญาณแสนปี สังฆราชอยากจะเอานางเนี่ยมาเพิ่มพลังให้ตัวเอง แล้วเรื่องที่วิญญาจารย์หายไปนะ ก็รู้ถึงหูของฝ่าบาทเทียนโต ฝ่าบาทของเทียนโตก็เลยเรียกให้อาจารย์หวี่เซียวกังมาหารือด้วยกัน แล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยมาเป็นหัวหน้าวิญญาจารย์ของราชวังด้วย เพื่อฝึกฝนทหารให้มีความสามารถเหมือนลูกศิษย์ทั้งเจ็ดของเขา ตอนแรกอาจารย์ก็ไม่รับปากเนาะ แต่ว่าทั้งฝ่าบาทและรัชทายาทขอร้องหนักมากเขาก็เลยตกลง ส่วนพระเอกนั้นก็ได้ฝึกถึงขั้นที่ห้าสิบนะ เขาก็ได้ปลุกสายเลือดจักรพรรดิย่าเงินครามของแม่ออกมา จนทำให้เขามีวงแหวนที่ห้า ต่อมาเนี่ยเขาก็เข้าเมืองแห่งการสังหาร จนได้เขตแดนนรกชิงหลัวมา พอเขาแข็งแกร่งพอแล้วเนี่ยก็เลยไปหาเสี่ยวอู่ แต่ว่าก็ยังช้ากว่าสังฆราชนะ เพราะสังฆราชก็ตามหาเสี่ยวอู่ไม่ลดละเลย จนในที่สุดเสี่ยวอู่ก็ต้องสละวงแหวนของนางเนี่ยให้ถังซานไป และถังซานก็ทำทุกวิถีทางเพื่อฟื้นคืนชีพเสี่ยวอู่ พร้อมทั้งขัดขวางแผนการร้ายของปีปีตงด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปติดตามชมกันนะคะ มีทั้งหมด สามสิบแปด ตอน ตอนละ สี่สิบห้า นาทีนะคะ รับชมได้ทาง วี ที วี ค่ะ